แล้วไอรีนอืมอืมลูกสาวคนใหม่ค่ะชื่อน้องไอรีน ง่วงนอนแล้วค่ะ เออคุณนายคุณนายอ่ะอุ้มไอรีนหน่อยนะคะ เดี๋ยวพาไอรีนไปนอนนะคะ
จ้า
อ้าวคุณพรอ้าวคุณชิคเก้นคุณไก่อ๋อได้อะไรคะนั่นน่ะ
จ้า จ้า โอ้ วันละห้องค่ะคุณ
อ๋อ
ส้มตำ
หมอ
อุ๊ย
ส้มตำ
อุ้ยอร่อยนะหมอนะจะงานจะนัดเลยจ้า
เออ ทานทานได้เหรอคะไม่เคยเห็นเลย
หมอลองโหบมือวะ
ไม่ไม่กล้าทานเลยค่ะ
อีหมอลองมือ
มันดูแล้วมันแบบมัน so
มาโฮมันเกิดเ
โอ้ยหมอโหบมันเกิด
spicy
ต
บ่
แซ่บ
อ้าว
อ
เด้แซ่บเด้นี่แซ่บ
อ้าว
ืม
แซ่บเด้นี่
อ๋อ bad smell ฮะอ้าวคุณน้อยคุณพร
อืม อ่าจากงั้นขอไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ
หมอเอกเรียกค่ะ
ไปละค่ะบัดนี้
คะ
ค่ะ
อ่า
ไปมั้ง
เดี๋ยวไปดูหมอเอกแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวฝากไว้ได้แล้วมาเอาไปด้วยนะคะ
ค่ะ
อ๋ออืมอืมคุณพรอืม
อุ้ย
จะมาเอาส้มตำไปแล้วเหรอคะ
โอ้ หมอมันใจโหบโยนตบมาหน่อยหมอ
โอ้โอ้โอ้ไม่ต้องเอาไปหรอกค่ะ ไม่ต้องเอาไปแล้วค่ะ เอาไว้นี่แหละค่ะ
มาโฮมันเกิด
อืม อ้าหกการหกการโอ้ยหกการบะละหัง
นี่หกเกิ ดหมอหกเกิดไม่หมอจะหกเกิดหนู
ดาบหังตรานตรานโอบตรุบยังนะยังนะ
โฮมันเกิดเต
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลืมไป